น้องครับ บ้านแพงนะครับหมอลำสาวน้อยเพชรแพงแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่แมนเจ้าพ่อเจ้าแม่บอกหวยเด้อ เราคือศิลปิน นะครับเราคือศิลปินให้พี่น้องฟังไว้ให้ดี นะครับที่เรามาจับครั้งนี้นะที่แรกว่าสิบ่ได้จับหรอกครับ แต่ว่าเขาเรียกว่าแล้วแต่ปูพ่อมาหอดผู้ซื้อกับแม่นี่เพิ่นบอกว่าน้องจับสองครั้งแล้วนะครับก็เลยว่านะครับให้ผู้ชายจับผมก็ว่ากล้าจับครับ บัดนี้คำตัดสินสุดท้ายผู้ว่าพระอาจารย์คือจับ รวมกับน้องอุ๋งอิงคนละลูกเป็นสามลูกนะครับ แล้วก็การจับครั้งนี้นะครับพี่น้องครับถือว่า พี่น้อง นะครับเป็นการเสี่ยงดวงเสี่ยงทายพี่น้องครับ
ขอให้เลข ที่ผมซื้อเด้อ
ถ้าเป็นซื้อกับเบาๆเผาๆเด้อ นะครับ อันนี้บอกกับลูกอยู่ตลอดสมมติว่าไม่ถูกงวดนี้ ที่ยังสิเกิดขึ้นกับเฮาเฮาสิบ่ถือค้อนซะบ่ซะเนาะ เพราะว่าเพิ่นให้ถูกมาสองครั้งแล้วเนาะครั้งนี้ถูกบ่ถูกพี่น้องคงบ่ว่ากันเนาะ ครับบ่ว่ากันหรือสิบ่ให้ลูกหลานจับครับ ให้จับบ่ครับ สันจับสันบ่ถือบ่จะว่ากันเด้อ ครับให้ฮักอุ๋งอิงให้ฮักน้มโจให้ฮักสาวน้อยแพงๆตลอดไปเด้อ แม่นถือบ่ถือไก่ติดตามให้ฮักแพ้กันคือเก่าเด้อ อย่าลืมครับมืออื่นเศร้าผมฝากขอฝากอีกในผลงานของน้องอุ๋งอิงครับเก้าโมงเช้าพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ ยูทูบ สาวน้อยแพงหนึ่งแสนกว่าคนชมสดๆในตอนนี้ หนึ่งแสน นะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นคนชมสดๆที่ ยูทูบ ช่องสาวน้อยแล้วก็พี่น้องในยูนิเกือบหมื่นคนนะครับฝากพี่น้องมืออื่นเก้าโมงเช้าขอคนละแชร์เด้อ ผลงานเพลงใหม่อุ๋งอิงผลงานเพลงเลือกเขาสาอ้ายผู้ใดแชร์ก็ขอให้รวยให้ขอถูกรวยได้ให้ถูกหวยเด้อ
สาธุ
นะ ผลงานเพลงใหม่น้องอุ๋งอิงครับแล้วก็เพลงใหม่ของพออุ๋งอิงบอสโจครับประมาณสิ้นเดือนครับจบแบบบอสเทกับฝากน้ำในเด้อ เอาบอดี้สิให้ ปูครับบัดนี้จับก่อน ผมกับว่ากล้าคือกัน ปูปูก็เลยบอกว่าให้จับคนละลูกนะครับ เอามึงให้ดีนะครับพี่น้องตาดีได้ตาไล่เสีย แต่อย่าคิดอย่างไรเด้อเอาลูกแรกครับผม
กาสาธมามะพันเตกาสาธมา เจ้า ขอพรบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำ ไทย ที่ไปอ่าน
เลขหกครับ
เออ
เพิ่นว่าหกกับเก้ากับตัวเดียวกันว่าแม่นบ่
เออได้ละได้ละ หกแปดพอแล้ว หกแปดเด้อพ่อโจแปดเด้อ พ่อโจเลขแปดเด้อ เลขแปดออกมา
หมายเลขสองครับ
เออ เป็นอย่าง
เดี๋ยวอยู่ที่คุณที่สื่อสารกับคุณแม่นะครับ
อู้ อีหลีอีหลี เพิ่นบ่ให้อีหลี
เอาปูบอกแล้วนะครับปูบอกแล้วนะครับให้อูยิงเป็นคนจับคนสุดท้ายนะครับลั่นวาจาไว้แล้ว
เพิ่นบ่ให้
เอาเด้
เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้อีหลี
อ
คนลุกเลย คนหัวลุกเลย อืมอืมแมน เพิ่นบ่เอาเพิ่นบ่ให้ สายหัวเลย นั่นล่ะเสื้อแดง หกแปดเด้อลูก แปดเด้อลูก เอาแปดออกมา
หมายเลขห้า
อ่าทุกคนถอยไปที่รถแห่ ทุกคนถอยไปที่รถแห่ ถอยไปที่รถแห่
นี่ก็ได้แล้วนะครับ อ่าให้หกห้า
หก หกห้าแต่พ่อโจเลขสองครับไม่ให้นะครับ ก็เลยเป็น หก หกห้านะครับหกห้า เก้าห้า ลอตเตอรี่ก็จะเริ่มขายได้แล้วนะครับตอนนี้ คนเยอะมากเลย นี่ได้หกสองนี่ นี่หกสองนี่ นี่เมื่อกี้นะหกสอง แล้วก็หกห้า นั่นแหละหกสองนะเมื่อกี้อ่ะ ลอตเตอรี่ก็ ลอตเตอรี่ก็ขายดีเลยบัดนี้ ขายได้แต่ตัวที่ขายเลย ตอนนี้ นี่ก็คนรอบนรถแห่ครับ
ได้ได้ได้
โอเคครับ
ได้ได้ได้
นี่ก็
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
คน มาเยอะมาก คนมาเยอะมาก
อ่าเอา เอา เอาเอาห้อยเอาห้อยชุดชุดชุดอย่าอย่าเพิ่งกันมา
คนมาเยอะมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราไป
ยานมันหัก
เดี๋ยวพี่เราไปมวนที่รถแห่ต่อนะครับองค์อิงก็จะไปร่วมร้องถวายเสียงที่รถแห่นะครับ
ไปครับโอเคครับเดี๋ยว
ไปที่พูดต่อครับ
สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ
พี่เรามีการมีงานนะครับเอิ้นไส้